กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เดี๋ยวมาสรุปกันเนาะ สองห้านะคะ จับชุดวินก็หลุดนะ ศูนย์เจ็ด ลูดศูนย์นะคะ ชนะ แต่น้องสาวส้มไม่ได้เอาเสียดายเนาะ ลูดอะถึงจะได้นะคะ เบิ้ลศูนย์ศูนย์ จะเป็นศูนย์ก็ไม่เป็นนะคะ เสียดายเนาะ เก้าห้านะคะ เก้าห้าหลุด แปดเก้านะคะ จับชุดวินเข้านะคะ แปดเก้า เก้าหนึ่งนะคะ จับชุดวินเข้านะคะ เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่มานะคะ ตัวนี้ตัวชอบ ห้าสี่หลุดนะคะ สรุปแล้วรูดศูนย์ก็ได้เฮเนาะ นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ใบน้อยหอยสัง ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์บวกลบคูณหาร ยี่สิบเอ็ด นะคะ เก้าห้าบวกลบคูณหารนะคะ สิบเจ็ด สี่ สองนะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสาม ตัวสุดท้ายก็จะเป็น เก้าแปด บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น สามสิบห้า สำหรับเม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้รูดไปที่ แต่วันนี้ศูนย์ก็ยังจะมานะคะ แต่ไม่เอาเนาะศูนย์น้องสาวโซ่ไม่เอา น้องสาวโซ่จะเอาที่ แปด ศูนย์เก้านะคะ ขอเป็นแปดแล้วกันนะคะก็จะมี แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปดนะคะ แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปดนะคะแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปดแปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แล้วก็แปดห้าห้าแปดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืม กด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า